คนด้วยครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะอ่าวันนี้ก็จะไปล่าการ์ดนะครับผมนะการ์ดมังกรเขียวนะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยไปดันมังกรแล้วแต่ว่ารอบนี้จะไปชั้นหนึ่งนะไปล่าแต่มังกรเขียวเลยเพื่อหาการ์ดนะครับผมนะรอบที่แล้วเนี่ยไปหาพวกของ rare เนาะของรูยิงแทบทุกตัวเลยนะพวกมังกรทองม่วงอะไรสามหัวยิงหมดนะก็ได้การ์ดมังกรทองมาซึ่งการ์ดมังกรทองมันก็ไม่ค่อยมีราคาอะไรนะเดี๋ยวจะไปลองดูการ์ดมังกรเขียวที่ใส่กับรองเท้านะก็จะคล้ายๆคุณสมบัติเนี่ยจะคล้ายๆไอ้การ์ดหมาดำนะแต่แค่เปลี่ยนจากบวก AGI เป็นบวกเอ่อเป็นบวกวิทนะซึ่งว่าถ้าไม่ได้จำเป็นใช้ AGI ก็อยากได้วิทนะที่มาเพิ่มเพิ่มเลือดนะถ้าขาดวิทขาดอะไรผมว่าน่ามันน่าจะดีกว่าหมาดำแต่หมาดำผมในคลังน่าจะไม่มีแหละน่าจะขายไปแหละอ่าโอเคครับผมก็ของที่ไปก็จะเป็นอ่าเซตเดิมเลยนะเซตยิงไวอ่าก็จะเป็นคอร์ส เอส พี ดี สามชิ้นนะอ่าก็ยิงไกลเนี่ยสี่ชิ้นแล้วก็เป็นฟรียี่สิบเอาไว้หลบมอนนิดหน่อยก็ใส่ยิงไวเลยครับ เอ พี ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะอ่าเด็กรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามถ้าเกินหนึ่งร้อยหกสิบไปก็เยอะแล้ว เอ ที เค จะอยู่ประมาณอ่าหกร้อยสิบหกซึ่งก็เยอะด้วยยิงเร็วแล้วก็ยิงแรงด้วยนะโอเคจัดไปครับผมก็เลือดมันก็จะมี สองหมื่นหนึ่งพัน นะเป็นขนาดใหญ่อ่าเป็นขนาดใหญ่นะเป็นอ่าประเภทอ่าเป็นประเภทเป็นประเภทมังกรนะเป็นประเภทดราก้อนมังกรแล้วก็เป็นธาตุเอิร์ธเป็นธาตุดินก็ใช้ไฟยิงได้เลยแพ้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคก็เตรียมธนูไฟแล้วก็เป็นอ่าธนูหนึ่งคูสองเหมืองเอ้ยไม่ใช่สองวัวทุกทีปะก็กดใบดันเข้าไปได้เลยนะกดไปน่าจะถึงเลยน่าจะเป็นชั้นแรกของดันมังกรเลยก็จะเป็นอ่าในดันก็ล่างๆหน่อยนะอันไหนอันเนี้ยไออเบอเบเลกอะไรเนี่ยแหละใช่ไหมอ่า dungeon โอเคไม่รู้อ่านถูกป่ะนะโอเคก็เดี๋ยวลุยเลยกดไปเลยหนึ่งกรัมก็จะเล่นแต่ตัวเขียวนะขยะมันไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่าแต่ผมก็ลองเก็บเก็บมาขายก็ก็ได้อยู่นะมีราคาอยู่แต่ว่าไอตัวเนี้ยไม่มีอะไรที่เป็นของรูดีๆเลยนอกจากการ์ดอ่าไปกลาง map ระวังหลับ <laughs> ทำไมวะกลาง map มีอะไรวะน่าจะเป็นไฮด้าแดงใช่ไหมกลาง map ไฮด้าแดงน่าจะเยอะใช่ไหม <laughs> เออแต่คือตัวนี้มันโหดแล้วไงคือของโหดอยู่แล้วไฮด้าแดงทำอะไรผมไม่ได้หรอกง่ายไงก่อนอื่นเลยก็ขิงวิธีหนึ่งเอ้ย โอเคก็เดี๋ยวหาการ์ดไปด้วยแล้วพยายามเก็บขยะไปด้วยแล้วกันนะ เออก็พยายามยิงแล้วเก็บขยะไปด้วยก็เดี๋ยวดูว่ากับหนึ่งเนี่ยขยะ จะมาช่วยในเรื่องพวก อ่าค่าใบดันค่าวาร์ป ได้เท่าไหร่นะในการหาการ์ดเพราะว่า ถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะ fail fail หน่อย หรือว่า ซื้อเอาคุ้มกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ผมว่าถ้าซื้อน่าจะหาซื้อยากหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะผมก็ไม่ค่อยได้เดิน ไม่ค่อยได้ดู map เลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยดู map ไม่ค่อยเดินดูตลาดเลยอาจจะมีคนขายก็ได้นะมังกรเขียวแต่อันนี้ก็มามาล่าดูบรรยากาศของชั้นแรก ในนี้ก็จะเป็นมอน ก็มีหลายตัวนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นมังกรเขียวกับแดง อ่าก็จะเป็นพวกมังกรเขียวกับแดงซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีตัวอะไรเนี่ย โยกโยก โอ้ยมังกรแดงนี่คนละธาตุเลยนะ มังกรแดงนี่น่าจะไฟนี่ผมยิงมิดเลย น่าจะใช้ต้องใช้ลูกธนูน้ำนะมังกรแดงผมว่า น่าจะเป็นไฟเลยดูทรงแล้วดูจากสีแล้ว ผมพกลูกธนูไฟมาอย่างเดียวด้วยก็น่ายิงแต่ ก็คงต้องยิงแต่สีเขียวนั่นแหละ อ่า หีบเองควรยิงนะอ๋อมัน drop แมนลู drop แหวน drop ชูนะหีบอ่าโอเค ก็เดี๋ยวว่าถ้าเจอหีบเดี๋ยวผมยิงหีบไปด้วยแล้วกัน ไอหีบที่มันเป็นมือใช่ไหม นานๆน่าจะเจอทีอยู่ หีบ ผมไม่แน่ใจว่าว่าธนูไฟมันยิงหีบเข้าหรือเปล่า เนี่ยหีบหีบหีบไอตัวเนี้ย อ๋อยิงเข้ายิงเข้ายิงง่ายด้วยโอเค ก็เดี๋ยวถ้าเจอผ่านๆก็เดี๋ยวจะยิงด้วยแล้วกันไอตัวหีบเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวนะ แล้วเดี๋ยวจะ ใส่ไปยิงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัดช็อตที่แบบว่า การ์ดหล่นมาให้ดูเลย เอาจริงๆก็ไม่มีช็อตไหนที่ต้องตัดเลยนะนอกจาก นอกจากการ์ดตกอ่ะ เออไม่มีช็อตไหนให้น่าตัดนอกจากการ์ดตกเลยเดี๋ยวดูเอาผมเอาให้จนกว่ามันจะ drop การ์ดแล้วกัน นี่ไงเฮ้ย อะไร สามนาที drop จบจบคลิปเลยปะเนี่ย เอาขายได้หนึ่ง เอ็ม เลยเหรอเอาคือใบนี้ขายได้หนึ่ง เอ็ม เลยเหรอ อะไรอะคือแบบผมยังไม่ทันได้ตัดไฮไลท์อะไรเลยคือมัน drop ไวจังอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มัน drop ให้ผมไวแท้อะ โอ้โหอย่างนี้ผมก็ต้องอยู่ให้ครบกำเลยนะเผื่อได้เผื่อได้ใบที่สองเนาะเออมันมาไวคือคลิปไม่รู้จะจบคลิปยังไงเลยคือมันมาไวจัดเลย เออเอาโอเคงั้นเดี๋ยวผมอยู่ให้ครบกำแล้วกันเผื่อมันจะมีใบที่สองตกลงมานะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิป แหมวันนี้ดวงดีจริงๆว่ะ วันนี้แบบ เอาแต่หัววันเลยเว้ย อุ้ยใบที่สองมาเฉย เอา เอาเด้โอ้โห เอ้ยมา อุ้ยเอาเด้สรุปมันมาว่ะ เออมันมาว่ะเหลือหนึ่งนาทีกว่าเลย อุ้ยสรุปสองใบว่ะกำนี้โอ้โห top form เลยวะ คิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมีอะไรให้ตัดแล้วเพราะว่ามัน จะพูดไงอะ ในตัวมันไม่ได้มีของ rare อะไรให้ลุ้นนอกจากการ์ดเลยนะ เออแล้วก็ไล่เก็บขยะมาไม่รู้จะตัดไฮไลท์ตรงไหน เลยก็โอ้โหได้ใบที่สองมาถือว่าเออถือว่าดี ใบแรกมาไวใบที่สองก็เกือบหมดกัมนะ เออก็เหลืออีกนาทีหนึ่ง อืม อืม โอเคครับผมก็ หมดและทั้ง buff วาย เอ บี ทั้งกัมนะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว เออแล้วถือว่า ถือว่าดีกรรมนี้ถือว่าดีเลย มารอบนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับผมนะโอเคครับผมนะสรุป อ่าดันมังกรเขียวนะครับผมนะดันมังกรแหละแต่เราเลือกยิงแต่มังกรเขียวเนาะ อ่ะก็ ล่าการ์ดนะครับผมนะวันนี้โหถือว่า ถือว่าดีเลยได้กำเดียวได้สองใบเลยนะครับผมนะ อ่ะ ก็การ์ดมันคุณสมบัติเนี่ยก็จะเพิ่มวิทย์หนึ่งนะแล้วก็ max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะคล้ายๆกับไอ้การ์ดหมาดำเลยแต่ว่าการ์ดน่าจะเป็นการ์ดเซตได้นะครับผมเมื่อสวมใส่คูเซอร์อโนเลียนแมงปออลิเกเตอร์ก็จะได้ Dex ห้านะเพิ่มความแรงของ skill อ๋ออันนี้มันน่าจะเป็นของสายนี่แน่เลยอ่ะพวก Bard Dance อ่ะเนี่ยมันบอกว่าเมื่อสวมใส่โดยอาชีพ Bard Dance ก็คือ Bard Dance เนี่ยเปลี่ยนจาก Merman เนาะ อ่าถ้าสมมติว่าใครเล่น Bard Dance อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนจาก Merman เป็นการ์ดมังกรเขียวก็ที่เหลือก็ใส่หมดเลยเอาง่ายผมมาใส่ได้ เซตผมเนี่ยคือใส่ได้เลยคู่กับพวกเนี่ยคูเซอร์แมงปออะไรอย่างเงี้ยเอาการ์ดเนี้ยไปใส่ได้แต่แค่ว่าตัวละครผมก็ต้องเป็น Bard หรือ Dance ที่ไม่ใช่ Hunter ก็คือมันเป็นอีกสายหนึ่งของ Archer ไปเลย อ่าก็เหมือนว่าเป็นสายแยก อ่าเปลี่ยนจาก Merman ใบที่ผมใส่อยู่เนี่ย เปลี่ยนจาก Merman เป็นมังกรเขียว อ่าก็จะได้เพิ่มความแรง skill อะไรสักอย่างนั่นแหละเออ เป็น Mystical Strike สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย จากที่ของผมก็จะเป็นความแรงของอะไรนะ ความแรง เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเพิ่ม skill อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะก็ราคาการ์ดก็ตก น่าจะเกือบเกือบ M เลยปะผมไม่แน่ใจนะเห็นที่ผมบอกมา ครับผมก็ได้สองใบนะ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามด้วยละกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ไปละ